สวัสดีค่ะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ เราเรียกว่าว่านเพชรหึงนะคะก็จัดอยู่ในประเภทกล้วยไม้กล้วยไม้บ้านเรานี่แหละนะคะ วันนี้มีบางท่านอยากเห็นว่าเพชรหึงเป็นอย่างไรก็เกษตรบ้านนาจะพามาชมและมาดูสรรพคุณของว่านชนิดนี้นะคะ ก็มาดูกันใกล้ๆนะคะ ตัวนี้นะคะคือว่าน เพชรหึงหรือเพชรหึง ก็จัดอยู่ในประเภทกล้วยไม้นะคะ เป็นกล้วยไม้บ้านเรานี่แหละ ทางฝรั่งก็จะเรียกว่าบุปผาเสือดาวนะคะ เพราะว่าดอกของเขา เวลามีดอกนะคะ จะมีลายคล้ายเสือดาว ช่อดอกนะคะ บางช่อยาวถึง2 เมตร นะคะ ซึ่งในแต่ละช่อดอกก็จะมีตั้งแต่ 50 ถึง 100 ดอกขึ้นไป นะคะ มีความสวยงามจริงๆนะคะ ตัวนี้ ประโยชน์ของ เพชรหึงตัวนี้ ในด้านสมุนไพรนะคะ ก็จะเป็นยาอายุวัฒนะบำรุงกำลังนะคะ เป็นกล้วยไม้ที่มีขนาดใหญ่มหึมานะคะ ขนาด ใหญ่มากสำหรับเพชรหึงเนาะ ก็ การบำรุงกำลังให้เอาส่วนของลำต้น กับก้านใบ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วหั่นบางๆ ใส่โหลเอาไว้นะคะ ดองกับ สุรา หรือใครดื่มสุราไม่ได้ก็ให้ดองกับน้ำผึ้ง แล้วนำมารับประทานตัวนี้ก็จะเป็น ยาอายุวัฒนะบำรุงกำลังนะคะ สรรพคุณอื่นก็รักษาอาการผื่นคันต่างๆ หรือพวกแผลมีน้ำเหลืองตัวนี้ก็ช่วยได้ เพราะฤทธิ์ของเขาเป็นยาเย็นนะคะ เพชรหึงนะคะส่วนลำต้น ก็จะอยู่ใต้ดินแบบนี้นะคะ กิ่งของเขาก็จะ แตกออกมากิ่งถ้ากิ่งที่แก่เราต้องตัดแต่งให้เขานะคะ เขาจะ แตกออกมาสวย ตัวนี้เขาจะแผ่รัศมีได้เยอะเลยนะคะสำหรับ ชะหึง ถ้าเขาอยู่ร่มๆถ้าอยู่ร่มเกินไปเนี่ยใบของเขานะคะ จะทิ้งตัวลงเยอะ เพราะฉะนั้นก็ให้อยู่ตรงที่แสงแดดประมาณแสงแดดรำไรนะคะ เพชรหึงจะอยู่ได้ดี ตัวนี้ เป็นคนละตัวกับว่านหางช้างนะคะ ไม่ใช่ตัวเดียวกัน นะคะ คนละตัวกับว่านหางช้าง ก็ขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อแยกกอจะง่ายนะคะ ตัวนี้ จะเห็นว่ามีหน่อ มีหน่อออกมาแบบนี้ เราก็ขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อแยกกอ เป็นคนละแบบกับต้นหางช้างนะคะ ดอกของเขา ก็จะมีลักษณะดัง ด้านหน้าที่ถ่ายเอาไว้ให้ดูนะคะอันนี้คือดอกของเพชรหึง ส่วนหางช้าง จะเล็กกว่านี้ นะคะจะเป็นลักษณะต้นมากกว่า คนละตัวกับ หางช้างนะคะเอาละค่ะวันนี้ ก็ได้มาดู ลักษณะ ของต้นเพชรหึงนะคะและสรรพคุณโดยรวมนะคะสำหรับวันนี้เกษตรบ้านนาก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ